ลูกกลอนบำรุงไก่ชนคุณม็อบบินดีตีแรงหน้าแดงขี้สวย และสมุนไพรหลังชนแก้ช้ำในคุณม็อบ
สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดเหน็บเสน่ห์มนต์ดำนะครับ ชุดล่าสุดเลยนะครับ ตามคำเรียกร้องเลยนะครับ ชุดนี้ขายดีมากๆเลยนะครับ ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เนี่ยครับสวยงามมากเลยนะครับ ราคาเก้าร้อยบาทนะครับ เพื่อนๆที่เคยซื้อไปใช้แล้วนะครับก็ ส่งไลน์ตอบกลับมาว่าคมดีคมนานนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งนะครับ นี่เลยครับสวยงามตามตำรานะครับ เล่มที่หนึ่งความยาวนะครับ อยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหก นิ้วนะครับ ด้ามทำจากด้ามไม้ประดู่นะครับยาวหกนิ้วนะครับเป็นไม้ประดู่ลมดำนะครับ นี่ครับใส่กาวด้วย กาวอีพ็อกซี่นะครับเนี่ยครับ อัดกาวนะครับ ตรงด้ามนะครับ ปอกด้ามเป็นปอกสแตนเลสนะครับ แล้วก็ตอกหมุดยึดนะครับ กันหลุดนะครับแต่จริงๆนะครับเราใส่แค่กาวอีพ็อกซี่นี่ก็แน่นมากแล้วนะครับ ครับเล่มละเก้าร้อยบาทนะครับ เล่มที่สองนะครับ สิบ สิบจุดหนึ่งเกือบ สิบจุดสอง เหมือนกันนะครับ ความกว้างก็อยู่ที่ สองจุด หก เกือบ สองจุดเจ็ด นะครับ ความยาวจะไล่เลี่ยความกว้างไล่เลี่ยเหมือนกันนะครับ เห็นแวบๆเล่มนี้ดูเหมือนจะสั้นกว่าเพื่อนนะครับเดี๋ยวลองวัดดูนะครับ โอ้สั้นจริงๆนะครับเล่มนี้อยู่ที่ เก้าจุดหก นิ้วนะครับ เก้าจุดหก นิ้วความกว้างของ ใบมีดอยู่ที่ สองจุดหก เกือบ สองจุดเจ็ด นะครับเล่มนี้จะสั้นสุดนะครับแต่โดยปกตินะครับความยาวก็จะอยู่ประมาณ สิบ ขึ้นนะครับในเล่มนี้ สิบ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ สิบ ครึ่งนะครับ สิบ นิ้วครึ่งนะครับนะครับ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับแล้วก็เปิดคมนะครับนี่ครับเปิดคมนิดเดียวเองนะครับนะครับ คมมากเลยนะครับ อ๋อลืมบอกเรื่องสันนะครับสันหนาเกือบทุกเล่มเลยนะครับ นี่ยกตัวอย่างเล่มนี้นะครับ แปดมิลนะครับนี่แปดมิลเลยนะครับ เอาเล่มแรกดูนะครับ เล่มแรกเจ็ดมิลนะครับ เล่มที่สอง เจ็ดมิลนะครับ เจ็ดมิลแปดมิลทั้งนั้นเลยนะครับสันนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับทัก ไอ ดี ไลน์ หรือโทรมาก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง สาม นะครับ ตี๋นะครับรอรับสายเพื่อนๆอยู่นะครับ นี่ครับเล่มละเก้าร้อยบาทครับ โอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับสวัสดีครับ